เอาอีกรอบไหม คือสองรอบเดี๋ยวหมดอีกรอบ เมฆอ่ะเมฆ ออกติดได้
เรียนเชิญท่านสมาชิกสภาเทศบาลนครอ้อมน้อยเขต 4 สทจินดาจันชาวนาสทสิทธิโชคมีเจริญสทธีรชัยแคบำรุงและผู้ใหญ่สมนึกจันบำรุงเรียนเชิญครับ กราบอาราธนาพระคุณเจ้าวัดศรีสำราญหนึ่งรูปขึ้นพิจารณาผ้าบังสุกุลขอกราบอาราธนาครับ 2 เรียนเชิญท่านสจ.อภิชาติโพธนอมรองประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสาครและคุณวิรัต ลิปปนวิสุทธิ์เลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสาครได้ให้เกียรติทอดผ้าบังสุกุลขอเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ ขอกราบอาราธนาพระคุณเจ้าวัดศรีสำราญหนึ่งรูปขึ้นพิจารณาผ้าบังสุกุลขอกราบอาราธนาครับ เรียนเชิญท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านใหม่คุณพิชัยใจรักษา และคุณสุวรรณปานบำรุงรองนายกเทศมนตรีเมือง ขออภัยนครอ้อมน้อยให้เกียรติทอดผ้าบังสุกุลขอเรียนเชิญครับ
อนิจจาวาตสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปาจิตวานิรุชันติ เตสังโวปสโมสุโข
เรียนเชิญท่านผอ.แสวงปัญญาประทีปผู้อำนวยการโรงเรียนวัดศรีสำราญและท่านสจ.พหลขำทองสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสาครให้เกียรติทอดผ้าบังสุกุลขอเรียนเชิญครับ
Aniccā vata saṅkhārā uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo.
เรียนเชิญท่านขออภัยเรียนเชิญท่านอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดสมุทรสาคร ท่านสสบุญชูนินถนอม ให้เกียรติทอดผ้าบังสุกุลขอเรียนเชิญครับ ขอเรียนเชิญท่านผู้ใหญ่ชาญชัยตันสงวน สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านใหม่ ให้เกียรติทอดผ้าบังสุกุลเป็นท่านต่อไปขอเรียนเชิญครับ ท่านต่อไปครับ ขออนุญาตเรียนเชิญท่านประธานบริษัทเจริญวัฒนาการทอท่านเลิศศักดิ์เจริญสาธิตได้ให้เกียรติขึ้นทอดผ้าไตรบังสุกุลขอเรียนเชิญครับ ขอกราบอาราธนาพระเดชพระคุณพระมหาชัยพรชัยเสโนเจ้าวาดวัดเกษตรพันธารามได้ความเมตตาขึ้นพิจารณาภาพบังสุกุลขอกราบนมัสการด้วยความเคารพครับ
Saṅkhārā uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho.
ครับขอกราบขอบพระคุณตัวแทนท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่ให้เกียรติเป็นตัวแทนขึ้นทอดผ้าบังสุกุลนะครับก็ก่อนที่ท่านประธานจะได้ขึ้นทอดผ้าและเป็นประธานประกอบพิธีประชุมเพลิง ขอนำเรียนประวัติโดยย่อพอสังเขปนะครับของคุณพ่อแผน มีเจริญเชิญครับ ลูกๆเรียนเชิญด้านหน้าทุกท่านครับ
นางสมัย และนายธนพร หรือผู้ใหญ่อัมพรมีเจริญ ต่อมาพ่อแผนได้สมรสกับแม่ผิน และมีบุตรธิดารวมกัน5 คน คือนางสุริยะ
ลูกๆครับเรียนเชิญที่ด้านหน้าครับ
นางรัชนีหรือนิชาภา นางสาวสารพี นางสาวสายน้ำผึ้ง และนายสุริยันมีเจริญ ซึ่งได้เสียชีวิตไปแล้ว
พระรัต
ความเป็นสุภาพบุรุษ เป็นผู้นำ ตลอดจนการเสียสละ ห้าคน โดยเฉพาะเรื่องความขยันหมั่นเพียร ประหยัด และอดออม จนเป็นที่รับรู้กันในวง ที่คอยให้คำปรึกษาดูแลน้องๆ ทุกคนในตระกูลมีเจริญ แต่ก็ไม่ได้ลดละในฐานะหัวหน้าครอบครัวที่จะต้องเป็นพ่อที่ดีของลูกๆ และจากความเป็นลูก เป็นพี่ชาย เป็นพ่อของลูกๆ จวบจนปัจจุบัน ท่านเป็นทั้งลุง เป็นปู่ เป็นตา และคุณทวด ลูกหลานมากมายล้วนแต่ได้รับความเมตตา คำอบรมสั่งสอน ตามยุค ตามสมัย แม้วันเวลาจะเปลี่ยนไป แต่ก็ไม่ได้ล้าหลัง ยังคงอบอวลและแฝงไปด้วยคติธรรม แผน หรือตาแผน ท่านก็ยังคงย้ำเสมอในเรื่องความขยัน ประหยัด และอดออม แต่สิ่งที่ตามมาท่านสอนให้หลานๆ มีความซื่อสัตย์สุจริต โดยเฉพาะเรื่องการสร้างบุญกุศล หลานๆ จะได้รับการชักนำให้ทำบุญ ทำทาน หัดให้สวดมนต์ นั่งสมาธิเจริญภาวนา คนหนึ่ง ได้รับเลือกให้เป็นเยาวชนดีเด่นแห่งชาติในปีนี้ กำลังจะได้รับพระราชทานรางวัลจากสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช ในวันที่ 20 กันยายนที่จะถึงนี้ เป็นที่น่าเสียดายและเสียใจ ที่หลานอยากจะนำรางวัลนี้มาให้ตา อยากจะบอกตาแผนว่า รางวัลที่หลานได้มานี้ก็เป็นเพราะการปฏิบัติ การดำเนินชีวิตของหลาน ตามที่ตาแผนพร่ำสอนไว้ทุกประการ ซึ่งหลานจะเก็บและจดจำไว้ตลอด ตลอดระยะเวลาการดำเนินชีวิต 80 กว่าปีของพ่อแผนมีเจริญ แทบจะด้วยลำแข้งและหยาดเหงื่อ สังขารและร่างกายเป็นสิ่งไม่เที่ยง จากการตรากตรำมาแทบทั้งชีวิต เมื่อวันที่ 28 มิถุนายน 2559 ลูกหลานที่ดูแลใกล้ชิด ต้องรีบนำพ่อแผนส่งเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลโดยด่วน เนื่องจากมีอาการสำลักและหายใจไม่ออก แพทย์พยาบาลรักษาและเฝ้าดูอาการ โดยมีลูกหลานสลับสับเปลี่ยนมาดูแลกันอย่างไม่ห่าง ด้วยความรักและห่วงใย
พอ ถ้าไม่วนนะพอ ถ้ามองไปแล้วต้องพอ
จน 17 สิงหาคม 2559 ลูกๆทั้งหมด รวมทั้งแม่ผิน ถูกเรียกเข้ามารวมกัน ทั้งหมด ยืนรอบเตียงของพ่อ ที่ลมหายใจรวยริน แม่ผิน กอดพ่อ กระซิบข้างหู ให้พ่อไปสู่สุคติ สัมมาอรหัง สัมมาอรหัง สัมมา อรหัง เป็นเวลาเดียวกัน กับเครื่องจักรชีพจรหยุดทำงาน บอกสัญญาณว่า พ่อแผน ได้จากพวกเราไปแล้ว ทุกคน ตัวชา เย็นวาบ หูอื้อ น้ำตาอาบแก้มพี่น้องทุกคน ก้มลงกราบพร้อมกัน หลับให้สบายนะพ่อ พ่อเหน็ดเหนื่อยมามากแล้ว พ่อเหน็ดเหนื่อยมาทั้งชีวิต ต่อไปนี้ พ่อหลับให้สบายนะพ่อ
พ่อแผนมีเจริญ เกิดเมื่อวันที่ 22 กรกฎาคม 2474 จนถึง 17 สิงหาคม 2559 รวมอายุ 85 ปี 1 เดือน 19 วัน คุณงามความดีคำสั่งสอนของพ่อแผนมีเจริญ ยังคงเป็นแนวทางปฏิบัติของพี่น้องลูกหลานในวงตระกูลมีเจริญ และอีกหลายตระกูลที่ใกล้ชิดเกี่ยวดองกัน ณ เวลานี้ขอท่านทั้งหลายสงบนิ่ง1 นาที เพื่อไว้อาลัยให้คุณพ่อแผนมีเจริญผู้วายชนม์เป็นครั้งสุดท้าย
ขออนุญาตท่านประธานและท่านผู้มีเกียรติทุกท่านได้โปรดกรุณาให้เกียรติยืนสงบนิ่ง1 นาทีครับ กราบขอบพระคุณอย่างสูงเชิญนั่งครับ ครับในนามของคณะเจ้าภาพซึ่งมีคุณแม่ผินมีเจริญพร้อมด้วยบุตรธิดาเขยสะใภ้หลานเหลนและญาติญาติขอกราบขอบพระคุณท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านที่ให้เกียรติเดินทางมาร่วมในพิธีบำเพ็ญกุศลสวดพระอภิธรรมและประชุมเพลิงศพของคุณพ่อแผนมีเจริญในวันนี้หากมีสิ่งใดที่คณะเจ้าภาพให้การต้อนรับท่านผู้มีเกียรติไม่ทั่วถึงตลอดจนพระเดชพระคุณเจ้าทุกรูปและก็ขอกราบนมัสขอบพระคุณท่านพระครูสุนทรสาครกิจเจ้าอาวาสวัดศรีสำราญเจ้าคณะตำบลท่าไม้ที่ให้ความเมตตาให้ใช้ศาลาบำเพ็ญกุศลหลังที่สองเป็นสถานที่ในการบำเพ็ญกุศลสวดพระอภิธรรมครับบัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ขออนุญาตเรียนเชิญท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครท่านนิวัฒน์รุ่งสาครและท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสาครท่านมณฑลไกรวัฒนุสรณ์ ขออนุญาตเรียนเชิญสองท่านได้ให้เกียรติทอดผ้าบังสุกุลพร้อมกันและให้เกียรติเป็นประธานประกอบพิธีประชุมเพลิงศพของคุณพ่อแผนในลำดับต่อไปขอเรียนเชิญท่านด้วยความเคารพครับ ขอกราบนมัสการพระเดชพระคุณท่านพระครูสิริสาครธรรมเจ้าอาวาสวัดท่ากระบือได้ความเมตตาขึ้นพิจารณาผ้าบังสุกุลและเป็นประธานฝ่ายสงฆ์และขอกราบอาราธนาพระเดชพระคุณท่านพระครูสุนทรสาครกิจเจ้าคณะตำบลท่าไม้เจ้าวาดวัดศรีสำราญเป็นรองประธานและท่านมหาชัยพรชัยเสโนเจ้าวาดวัดเกษตรพันธารามได้ความเมตตาเป็นรองประธานฝ่ายสงฆ์ขอกราบนมัสการด้วยความเคารพครับครับท่านผู้มีเกียรติหลังจากที่ประธานได้ประกอบพิธีประชุมเพลิงเป็นที่เรียบร้อยแล้วขออนุญาตท่านผู้มีเกียรติได้ให้เกียรติขึ้นบันไดด้านข้างทั้งสองด้าน นะครับและลงด้านหน้าเพื่อจะได้รับมอบของจากคณะท่านเจ้าภาพและจะได้รับการขอบพระคุณจากคณะท่านเจ้าภาพด้วยให้เจ้าภาพได้กราบขอบพระคุณท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกๆท่านด้วยนะครับ ครับก็ต้องขอกราบขอบพระคุณ ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดและ ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสาครทั้งสองท่านที่ให้เกียรติเป็นประธานในวันนี้ครับ เดี๋ยวค่อยโปรยได้ไหมคนเยอะอย่าเพิ่งโปรย
ขอบคุณนะครับ มาสวัสดี สวัสดีสวัสดี ขอประธานไว้คนหนึ่งนะ วันที่ 22 ตุลา เออ เว้ย
ถามมันเหนียวว่าจะลองที่ซะหน่อยนะ
ขอรองประธานทุกคนนะ ขอรองประธานทุกคน เดี๋ยวโทรไปถามชื่ออะไรมั่งจำชื่อไม่ได้ สวัสดี